นิทานพื้นบ้านเรื่อง ปั่นฝันถิ่นไทยา
โบ๊ทเด็กยากจนในหมู่บ้านริมคลอง ฝันได้แข่งขันจักรยาน แต่ไม่มีจักรยานดีๆขี่ แต่รถเก่าครกแตก ยางโบ เจอยอดเด็กรวยจากเมือง ขี่จักรยานคาร์บอนแพงลิบมาล้อเลียน
โบ๊ทช่วยยายตกคลองจนตัวเองเปียกโชก ได้รับพรจากนางน้ำจงปั่นด้วยใจบริสุทธิ์ ตื่นมาเจอจักรยานไม้ไผ่ประดับดอกพิกุล ล้อเรืองแสงสีทอง
การแข่งเริ่ม ยอดใช้กลโกง ดึงเบรกโบ๊ทกลางสะพานไม้สูงคดเคี้ยว แต่จักรยานทองแปลงเป็นเรือสำปั้นลอยน้ำได้ โบ๊ทปั่นขิวผ่าน
ยอดแกล้งล้มขวางทาง โบ๊ทหลบไม่ทัดชนต้นโพ ฟ้าผ่าลง แต่สายฟ้าเปลี่ยนเป็นยักษ์เขียวชโลมทางด้วยน้ำทิพย์ ปั่นไปใจนักสู้ โบ๊ทเข้าเส้นชัย แต่เห็นยอดล้มเจ็บหยุดช่วย แทนที่จะชนะ เทวดาปรากฏกาย มอบรางวัลทั้งคู่ จักรยานทองกลายเป็นสวนสาธารณะให้เด็กหมู่บ้าน